Motor Show 2022 ซึ่งจัดเป็นครั้งที่ 43 ก็ได้เริ่มต้นกันไปแล้วนะครับ ภายในงานเนี่ยก็จัดเต็มทั้งรถสวยพริตตี้แซบให้หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่กระชุ่มกระชวยเพลินตากันไป แต่วันนี้เนี่ย Overheat เนี่ยก็ขอเอาใจชาวสองล้อนะครับ ด้วยการรวบรวมรถมอเตอร์ไซค์ที่เปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้มาให้ชม จะมีรถจากค่ายไหน รุ่นไหนกันบ้าง เชิญรับชมกันได้เลยครับ เริ่มที่ค่าย Honda กับ 1 New Honda ADV 350 Big Scooter Premium แนว adventure รุ่นใหม่ มาพร้อมกับการดีไซน์ที่ดูสปอร์ต แต่พร้อมลุยมากขึ้น ระบบไฟส่องสว่างแบบ LED คล้ายกับ Honda ADV 150 ชิวหน้าสามารถปรับได้ 4 ระดับ ชุด Hand Tapper Bar แบบมีการ์ดบังมือ มาตรวัดแสดงผลแบบ LCD รองรับระบบการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนในรุ่น Road Sync Type ควบคุมการทำงานต่างๆ ด้วยเสียง ระบบกันสะเทือนโช้คอัพคู่หลัง ติดตั้งแบบ sub tank จากโชว่าส่วนระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้งหน้าหลัง ล้อแม็กด้านหน้าขนาด 15 นิ้ว ด้านหลังขนาด 14 นิ้ว ทะยานด้วยเครื่องยนต์ ESP Plus 4 จังหวะแบบ 4 วาล์ว SOCH ขนาด 330 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ ส่งกำลังผ่านเกียร์แบบสายพาน V-Matic โดยราคาจำหน่ายของ Honda ADV 350 รุ่น Standard Type อยู่ที่ 181,900 บาท และรุ่น Road Sync Type อยู่ที่ 183,900 บาท 2. All New Honda Click 160 มอเตอร์ไซค์ automatic ยอดนิยมก็ออกรุ่นใหม่ โดยปรับเปลี่ยนดีไซน์ให้ดูแข็งแกร่งบึกบึนกว่าเดิมนะครับโดยการเพิ่มเส้นสายและก็เหลี่ยมมุมเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าเป็นแบบ Dual LED Headlight แล้วก็ไฟท้ายและระบบไฟอื่นๆ รอบคันแบบ LED มาตรวัดแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลช่องเก็บของด้านหน้าเนี่ยมีที่ชาร์จไฟแบบ USB แล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นด้วย Smart Keyless นะครับสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์โดยไม่ต้องเสียบกุญแจ มาพร้อมช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ ซึ่งทะยานด้วยเครื่องยนต์ ESP Plus 4 วาล์ว SOHC 157 cc ให้พละกำลังสูงสุด 15.3 แรงม้า พร้อมด้วยระบบเบรกแบบดิสเบรกทั้งหน้าหลัง เสริมด้วยระบบ ABS ที่ล้อหน้า โดย All New Honda Click 160 มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 63,500 บาท 3. Honda Dax 125 มอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กดีไซน์คลาสสิกนะครับ ที่มีการปรับโฉมเนี่ยให้ดูทันสมัยมากขึ้น โดยที่ดูรวมๆแล้วเนี่ยมันก็คล้ายกับ Honda Monkey 125 เพราะว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กเช่นเดียวกัน Honda Dax 125 มาพร้อมกับไฟหน้าทรงกลมแบบ LED เรือนไมล์แสดงผล เบาะที่นั่งและท่อไอเสียสไตล์คลาสสิก ล้อแม็กขนาดเล็กลาย 5 ก้าน ดิสเบรกหน้าและหลัง เสริมด้วยระบบเบรก ABS พุ่งทะยานด้วยเครื่องยนต์แบบสูบเดียว 2 วาล์ว SOHC ขนาด 124 ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ ส่งกำลังด้วยเกียร์แบบ 4 สปีด พร้อมระบบคลัตช์แบบ automatic โดย Honda Dax 125 เนี่ยมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 84,900 บาท ใครที่มีมังกี้แล้วเนี่ยก็จัด Dax ไปจอดคู่ดูแล้วอู้หูเฟี้ยวน่าดูเลยนะครับผม 4. Yamaha E01 มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นแรกของ Yamaha รูปลักษณ์คล้ายรถสกูตเตอร์แบบ automatic นะครับ แต่ดูล้ำๆดี มีช่องชาร์จไฟอยู่บริเวณหน้าตัวรถ ไฟส่องสว่างหน้าหลังแบบ LED ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังแบตเตอรี่ขนาด 8.1 กิโลวัตต์ สามารถเดินทางได้ไกลกว่า 100 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้ง ทำความเร็วได้สูงสุด 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือก 3 โหมดด้วยกันได้แก่ โหมด Standard โหมด Eco และโหมด Power รองรับการชาร์จไฟแบบปกติ แบบชาร์จเร็ว และแบบที่ชาร์จพกพา แต่ว่าน่าเสียดายนะครับ ที่ยังไม่มีการประกาศราคารวมถึงวันและเวลาที่วางจำหน่ายนะครับผม 5. Yamaha tmax 560 Tech Max Big Scooter สไตล์สปอร์ตโฉมใหม่ที่ได้รับการปรับเปลี่ยนดีไซน์รอบคันให้มีความสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้น โดยไฟส่องสว่างด้านหน้าแบบโปรเจคเตอร์ มาตรวัดแสดงผลแบบ TFT ขนาด 7 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธ Wi-Fi หรือพอร์ต USB ทะยานด้วยเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 4 จังหวะ 8 วาล์วขนาด 560 ซีซี ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์แบบ V-Belt Automatic เพิ่มเติมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ มาพร้อม 2 สีใหม่ให้เลือกได้แก่สีเทา Power Grey และสีเทาเข้ม Dark Petrol โดย Yamaha tmax 560 Tech Max มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 569,000 บาท 6. Yamaha xmax 300 SP มอเตอร์ไซค์ automatic รุ่นพิเศษที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้สปอร์ตมากขึ้น ด้วยลวดลายกราฟิกและล้อแม็กสีแดง มาพร้อมระบบกันสะเทือนที่ได้ติดตั้งโช้คอัพ Öhlins xmax SP Edition เบาะที่นั่งสไตล์สปอร์ต ระบบไฟส่องสว่างหน้าหลังแบบ Full LED ทะยานด้วยเครื่องยนต์ 4 จังหวะสูบเดียว SOHC 4 วาล์วขนาด 300 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ เสริมด้วยระบบเบรก ABS พร้อม Traction Control System ที่ควบคุมแรงดันเบรกอัตโนมัติ ป้องกันล้อล็อกทั้ง 2 ล้อ พร้อมระบบปรับสมดุลความเร็วล้อหน้าและหลังให้สัมพันธ์กัน โดย Yamaha xmax 300 SP มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 209,000 บาท 7 All New Yamaha R15 Connected และ R15M Connected ABS มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์สไตล์สปอร์ตยอดนิยมที่ได้ทำการดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน หน้าหล่อดุดันด้วยไฟหน้า Full LED แบบ Twin Eyes พร้อมไฟ Mono Focus LED ตัวรถออกแบบให้รองรับ Aerodynamic ได้ดีขึ้น พุ่งทะยานด้วยเครื่องยนต์ขนาด 155 ซีซี สูบเดี่ยว 4 วาล์วส่งกำลังด้วยเกียร์แบบสปอร์ต 6 สปีด พร้อม slipper clutch ที่ช่วยลดแรงกระชากล้อหลังขณะลดเกียร์ ระบบเบรก ABS ช่วยป้องกันล้อล็อก และรองรับการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Yamaha Y Connect ช่วยให้รับรู้ข้อมูลต่างๆของรถและการขับขี่ได้บนมือถือ สะดวกสุดๆไปเลยนะครับ โดย Yamaha R15 Connected มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 135,000 บาท ส่วน Yamaha R15M Connected ABS ราคาอยู่ที่ 137,000 บาท มาต่อกันที่แบรนด์ Ducati กับ 8 Ducati Panigale V4 SP2 มอเตอร์ไซค์ซูเปอร์ไบค์ที่ถือว่ามีสมรรถนะความเร็วที่แรงที่สุดในตระกูลพานิกาเล่ ดีไซน์ตัวรถแบบสปอร์ตตกแต่งด้วยชุดสีดำด้านตัดกับสีแดงดูดุดันสุดๆไปเลยนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยได้เปลี่ยนจากพลาสติกเป็นคาร์บอน เบาะนั่งหุ้มด้วยหนัง Alcantara ที่ไม่ใช่ Thiago Alcantara นะครับ มาตรวัดแสดงผลแบบ TFT ขนาด 5 นิ้ว ระบบการสะเทือนแบบ Öhlins ความแรงหายห่วงด้วยเครื่องยนต์ V4 1,103 ซีซี ให้พละกำลัง 215 แรงม้า พร้อมระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ Smart EC 2.0 โดย Ducati Panigale V4 SP2 มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,660,000 บาท 9 Ducati Street Fighter V2 มอเตอร์ไซค์สปอร์ต naked bike รุ่นใหม่ที่ต่อยอดมาจากรุ่น Street Fighter V4 ดีไซน์ตัวรถมีความโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตขึ้น โครงสร้างตัวรถเป็นชุดเฟรมอลูมิเนียม ระบบการสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้คคู่แบบหัวกลับ ด้านหลังเป็นแบบ monoshock พร้อม sub tank ระบบแก๊สปรับระดับได้ ระบบดิสเบรกหน้าหลัง ทะยานด้วยเครื่องยนต์แบบ V2 955 cc ให้พละกำลัง 153 แรงม้า เกียร์ 6 สปีด เสริมด้วยระบบ slipper clutch โดย Ducati Street Fighter V2 มีราคาจำหน่ายที่ 729,000 บาท 10 Ducati Multistrada V2S มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์สไตล์สปอร์ต touring เหมาะสำหรับการขับขี่ท่องเที่ยวหรือการใช้ในชีวิตประจำวันภายในเมือง ทะยานด้วยเครื่องยนต์แบบใหม่ 2 สูบ L Twin 937 cc ให้กำลังสูงสุด 113 แรงม้า ระบายความร้อนด้วยของเหลว ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ 6 สปีด พร้อม slipper clutch และเกียร์ที่ถูกปรับปรุงให้ดีกว่าเดิม โดย Ducati Multistrada V2S มีราคาจำหน่ายที่ 750,000 บาท 11 Suzuki Ladder 150 2022 มอเตอร์ไซค์ตัวฮิตจากยุค 90 ที่เปิดตัวรุ่นใหม่ที่ใช้รูปทรงแบบเดิม ทะยานด้วยเครื่องยนต์ขนาด 147 cc DOHC 4 วาล์ว ระบายความร้อนด้วยของเหลว ให้พละกำลังสูงสุดที่ 18.5 แรงม้า ระบบดิสเบรกหน้าหลัง เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยนะครับ นอกจากชุดสีหรือลวดลายต่างๆ ให้ดูทันสมัยมากขึ้น โดย Suzuki Ladder 150 2022 นี้มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 72,900 บาท 12 Harley Davidson Street Glide ST มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์สไตล์ touring ที่มีดีไซน์และโครงสร้างแบบใหม่ แฟริ่งรูปทรงปีกค้างคาวเบิ่มๆ อันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ ถังน้ำมันแบบใหม่สามารถเติมน้ำมันได้จากด้านข้างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เบาะที่นั่งแบบเดี่ยว ช่องเก็บของขนาดมาตรฐาน ระบบการสะเทือนโช้คอัพหลังใช้เทคโนโลยี Emulsion ที่มากับเทคโนโลยีการสะเทือนแบบวาล์วโค้งคู่ นอกจากนี้ยังมีเบรกรีเฟล็กซ์พร้อม ABS เป็นฟีเจอร์มาตรฐานให้ทุกรุ่นเลยนะครับ ระบบไฟส่องสว่างด้านหน้าแบบ Daymaker LED ทะยานด้วยเครื่องยนต์แบบ V-Twin พร้อมระบบ Entertainment แบบหน้าจอสีสัมผัสลำโพงคู่ที่ติดตั้งบนแฟริ่งและเสาอากาศภายในตัว โดย Harley Davidson Street Glide ST มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,579,900 บาท ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ใหม่ที่เปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ใครอยากเห็นของจริงก็ไปเดินชมได้ในงานที่อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี จัดถึงวันที่ 3 เมษายนนี้นะครับผม